โอเคครับมาที่ตอนนี้กันต่อเลย เรื่องนั้นปล่อยเป็นหน้าที่ของฉันเอง ใครน่ะ
この声はカイオ様だな。
เสียงนี้ ท่านไคโอใช่ไหม โอ้ย
当たりじゃ。
ถูกต้อง
ベジータとやら
เจ้าเบจิต้าเลือกบอลเกงกีของฉันเป็นท่าตัดสินน่ะใช้ได้ดีเลยนะ อ้าวพูดเลย ไม่ใช่แค่คนในโลกนะ สามารถคุยกับคนทั้งจักรวาลได้เลยล่ะ
きるぞ。
ขอบคุณที่ช่วย
聞こえるか、
มนุษย์โลก
世界の人間ども。
ได้ยินหรือเปล่า
俺はあるところからお前たちに話しかけている。
ฉันกำลังพูดกับแกจากที่แห่งหนึ่งอยู่
お前たちは魔人ブーに殺されたが、
พวกแกถูกบูฆ่าตายแต่ได้รับการชุบชีวิตด้วยพลังมหัศจรรย์
ある不思議な力で生き返らせてもらった。町や家すべて元通りのはずだ。
บ้านเมืองทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่ว่านี่ไม่ใช่ความฝันทั้งนั้น
だがこいつは決して夢なんかじゃないぞ。今
ตอนนี้นักรบที่มีกำลังต่อสู้กับจอมมารบูอยู่ในที่แห่งหนึ่งแทนพวกแกทุกคน
あるところでお前たちに代わって魔人ブーと戦っている戦士がいる。だが
แต่พูดตรงๆ
正直言って情勢はかなり悪いと言える。
สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างที่จะห่วย
そこで
เราจึงต้องขอความช่วยเหลือจากพวกแก
お前たちの力を借りたい。手を空に向けてあげろ。
จงชูมือขึ้นฟ้า
お前たちの力を集めて
เราจะรวบรวมพลังพวกแกมากำจัดบู
ブーを倒すんだ。かなり疲れるが
ออกจะเหนื่อยเอาการอยู่นะแต่ก็เหมือนกับที่เหนื่อยหลังจากที่วิ่งสุดกำลังละเอาละเริ่มชูมือขึ้นและหมุนหมุนอ่ะไม่เกี่ยว
思いっきり走った後と同じようなもんだ。よし、カカロット、
เอาละคาคารอต
始めろ。
เตรียมตัวซะ ต้องถอดเสื้อก่อนเพื่อ
みんな、
ทุกคน
オラに元気を可能な
ปลดแบ่งพลังมาให้เราเท่าที่ทำได้เลยล่ะขอร้อง
そうか、
ใช่แล้วบอลกิงกีเอาไปเลยครับคุณพ่อ
元気玉だ。わかったよ、パパ。
เข้าใจแล้วฮะคุณพ่อ เฮ้
ベジータめ、
เจ้าเบจิต้าทำเรื่องขัดกับตัวเองได้ด้วยนะ
らしくない真似をしやがるぜ。
そら、
เอารับไปเลย
持ってけ持ってけ。
เอาไปเลย เอ๊ะอะไรวะ โอ้มาแล้วเริ่มต้นก็ใหญ่เลยอันนี้พลังของพวกโกฮังสินะ
こいつはご飯たちの木だ。
だがまだ完全じゃない。
แต่ยังไม่สมบูรณ์ทำไมล่ะ
なぜだ。
ทุกคนระวังตัวนะได้ยินไหมจะดูดพลังไปจริงๆน่ะ
苦しそうだぞ。騙されるなよ。
มันจะทรมานพวกเราใครจะฟังเสียงนั่นล่ะ
こいつ
นี่มันเจ้าตัวที่ชื่อบาบิดี้หรือเปล่า
バビディとかいうやつじゃないのか。
น้อยปะโถ
どいつもこいつも
ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่ยอมเชื่อฟังฉันเลย
俺の言うことなんか信用しやがらない。
おい、
เฮ้ยทำไมถึงได้เสียงแบบนั้นน่ะ
なんでこんな声が聞こえるんだ。
บู แต่ตุ๋ยแล้วอาบู น้อยแย่แล้วแย่แล้วสิเจ้าตัวอ้วนเกือบจะตายแล้ว
デブの方はもう死にかけだ。
แฮ น้อยทำอะไรของแกฮะ
やめろ
หยุดนะไอ้บื้อ อุ๊ย ไม่เจ็บ สะกิดสะกิด เออ เจ้างี่เง่าเอ้ย มันรู้ตัวแล้ว
カカロット、俺がなんとか少しでも時間を稼ぐ。
คาคารอต ฉันจะถ่วงเวลาไว้เท่าที่ทำได้นะ
あとは貴様が
ที่เหลือแกเกลี้ยกล่อมชาวโลกโง่หน้าโง่ซะ
地球のバカどもを説得しろ。
โอ้ยมาอีกแล้ว เจอบูอีกแล้วโอ้ย เหนื่อยจริงๆ
だって
super ไซย่า
ただけで火はまだ十分には見えじゃねえか。
บิ๊กแบงไม่โดน โอ้หลบได้จ้าบิ๊กแบง ไม่เป็นหรอกขนมอ่ะ ไม่เป็นหรอกขนมน่ะ เหมือนเดิมครับเราต้องเล่นอย่างไม่เสี่ยง โอ้ย บล็อกได้จ้า โอ้ยหลบได้ครับบิ๊กแบงเว้ย ท่าสุดโหดของป่าเบ อะไรอะไร เอ๊ะ อ๋อได้หลบเหรอ บิ๊กแบงดิ เอ้ยอะไรอะ มันมาอีกแล้วมันควงสว่าน อะไรฮะคิดว่าเป็นซูเปอร์แมนเหรอจะมาควงสว่านอุ๊ยอุ๊ย I am ซอด้วงจะกระจูหัวจี้ ไปแล้วหนี หนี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  โอเคหนีทันนะครับ ระหว่างนี้ชาร์จพลังรอ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมยิง ไอเด็กบ้า ไปใกล้หน่อยไกลไปยิงไม่โดน โอ้ยใกล้ไปบางทีมันก็ใกล้ไป นี่ครับบิ๊กแบง โอ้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  ขอโทษครับพี่บูขอโทษครับขอโทษครับ แอะอูอูอู โอ้ย
地球のみんな、
โอ้ย
頼むから
อ้าวอ้าวเฮ้ย
分けてくれ。
มันควงสว่านหลบได้เว้ยไอ้โง่ อือ
空に手を挙げてくれ。
มาแล้ว full power แล้วก็จะได้บิ๊กแบงรัวรัว รัวรัว นี่ครับบิ๊กแบงรัวรัวบูบอกโอ้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย ปากเหม็น โอ้โหมันรัวใส่เราเลยว่ะ โอเค หลบกันครับชาร์จพลัง ยิงไม่เข้าเลยอ้อ ทำไมเราแปลงร่างไม่ได้เหรอ ช่างแม่งอะมาแปลงก็ได้ โอ้ย อ๋อเมื่อกี้มันบั๊กโอ้โห มันบั๊กนะฮะเมื่อกี้ มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้แปลงไง อีกทีนึง หมดพลังแล้ว ทีสุดท้ายบิ๊กแบง ได้แกอยากตายด้วยน้ำมือของกูใช่ไหมอ้าย โอ้ย sorry ชนะฮ่าฮ่า อ่อนว่ะ ท่านพ่อ เสียงนี้มัน
うん。今やっと
ในที่สุดก็รู้แล้วว่าเป็นเสียงใคร
声の主たちの正体が分かった。あの孫悟空たちだ。
พวกซุนโกคูไงล่ะ
彼たちが戦ってくれておる。
พวกเขากำลังต่อสู้กับจอมมารบูให้พวกเราอยู่
魔人ブーと。さあウパ、手を天にかざせ。
เอาล่ะอูป้า ชูมือขึ้นฟ้าสิ
なるほど、
ที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เอง
そういうことか。ふん、久しぶりに聞いたな、
ไม่ได้ยินเสียงนานเลยนะเสียงหมอนั่นน่ะ
あいつの声も。
ขุดจอบก่อน
孫悟空だ。
ซุนโกคู
孫悟空だ。
ซุนโกคูสโน
スノ。
โตเป็นสาวแล้ว ใช่แล้วต้องใช่แน่ๆจริงๆนี่น่าจับทำเมียมากกว่าโกคูนะให้มากกว่าจีจี้อีกนะ
ちょっと増えただけだ。
เพิ่มขึ้น ไม่ไหวอ่ะเพิ่มนิดเดียวเอง
なんでだ、
ทำไมนะ
なんでみんな
ทำไมทุกคนถึงไม่ยอมเข้าใจสักที เอ้ย
早くしてくれ。
รีบๆเข้าสิทุกคน
地球も宇宙も
ทั้งโลกทั้งจักรวาลจะเป็นยังไงก็ช่างหรือไงจะพวกงี่เง่าเอ๋ย
なんだと？
ว่าไงนะ ว่าเราเป็นพวกงี่เง่าเหรอ
人に頼むのにでかい態度。
จะขอให้ช่วยทั้งทียังทำเป็นใหญ่โตอีกนะ
あんなの無視無視。
ไม่ต้องไปสนมันหรอก
もしかしたら魔人ブーのことも
ไม่แน่ทางจอมมารบู
全部本当はなかったんじゃないか。
อาจจะเป็นเรื่องจอมมารบูทั้งหมดเลยก็ได้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงตั้งแต่แรก
そうか、
จริงสิ
集団で催眠術にかけられてたのかも。
พวกเราอาจจะถูกสะกดจิตหมู่ก็ได้เนอะ พวกแกเลิกเพ้อเจ้อสักที ทำไมไม่รีบไปความร่วมมือเร็วๆเว้ย
このミスター
จะไม่ยอมรับฟังแม้แต่คำขอร้องของมิสเตอร์ซาตานคนนี้เลยเหรอ เอ๊ะ
サタン？
ซาตาน เอ๊ะ
どういうことなの？
หมายความว่าไงคะ
サタンだ。
ซาตาน
サタンだ。
มิสเตอร์ซาตาน หรือว่าคนที่กำลังต่อสู้กับบูอยู่คือมิสเตอร์ซาตาน
もしかしてブーと戦ってるってミスター・サタンだったんですか？
ใช่แล้ว ฉันจัดการจอมมารบูให้เอง พวกนายก็รีบส่งพลังมาเซ
力を貸さんか。
เอ๊ะ กูไม่ใช่เหรอ แหม ช่วยไม่ได้นี่นา ถ้าไม่พูดอย่างนั้นก็ไม่เชื่อนะเซ
信用せんからな。
ก่อนอื่นต้องจัดการจอมมารบูให้นั่นได้ก่อนใช่ไหมล่ะ เอาแล้วครับ รวบรวม วงแขนขาวใช้ได้ ซาตาน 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 ตาซาน ซาตาน โอ้ นี่ครับ ฤทธาพลังของซาตาน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังอีกเหรอ ยังไม่มาอีกหรือไง อดทนไว้นะเบจิต้า เบจิต้าบอกกูจะตายแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อ๋อ มาแล้ว เท่มากครับฉากนี้ ตอนเด็กแบบผมดูแบบ ขนลุกขนชัน
なんとか
ออกห่างซะเบจิต้า เดี๋ยวโดนลูกหลงหรอก
ひどいクラッチマザー。
เจ้าโง่เอ๋ยไม่ต้องห่วงฉันหรอก รีบจัดการเซ่เจ้าบ้า
早くやっちまえ。
โคตรสละชีวิต อย่า อ้าว อย่าบอกนะเพิ่มฉากต่อสู้กันเองอีก อ้าวดันได้สู้กันอีกครับ โอ้โห เพิ่มฉากสุดท้ายมา
みんなで集めた電気の力。
โอ้โห โอ้ย โอ้โห อือ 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 ต่อยรัวแล้วครับ
電気玉をぶつける隙を
ต่อยรัวๆ โอ้ย ท่านี้เท่มากเลย เอ้ย ตอนนี้ชนะบูง่ายแล้วครับ
ってるわけ。
みんなおしめだ。
จบแล้วตอนจบน่าจะหมดแล้ว อีกนิดเดียว เล่นยาวๆไม่ต้องตัดแล้วมั้งอย่างนี้
ちくしょ
น้อย
う。お、
โอ้
ベジータがいねえ。
เบจิต้าหายไปไหนอะ
お、
ลงมือเซ่รีบจัดการเร็ว อี
あれじゃねえか、サタン。
ยอดเยี่ยมกระเทียมดองไปเลยซาตาน
本当に世界の
บางทีน่าจะเป็นคนช่วยโลก
しかも
ตัวจริงก็ได้ น้ำน้อยหรือจะแพ้ไฟ เอ้ยอุ้ยตั้งรับ บ้าเอ้ยอัดเข้าไปอีกอัดเข้าไปอัดเข้าไปอุ้ยโอ้สู้สู้เด็กมันสู้ เด็กมันสู้แรงมือแรงติง
計算が
ฉันคำนวณพลาดไป
肝心の
พลังของคาร์ลอสไม่เพียงพอ
体力が足りん。
อะไรกันทำยังไงดีล่ะ
どうすれば。
จะรอถึงเมื่อไหร่ ไม่อยากขอพรคนสุดท้ายเหรอ
そうだ、
ใช่แล้วท่านเทพเจ้ามังกร
悟空って人の体力を
ทำให้พลังกายของคนที่ชื่อโกคูกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมครับ ได้
よかった。
ไม่ต้องขอภาษาโปลุงก้าแล้วเหรอภาษานามิกอ่ะ
ピリッと
อ๋อขอปูปูริโตะไม่ทัน ไม่ไหวโว้ยหมดแรงในการผลัก
3つ目の
พลังของคุณโกคูกลับมาเหมือนเดิมตามพรข้อ3แล้วหรือยังครับ เพลงมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ <laughs> แต่ยอมโดนหน่อยอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าแบนช่องผมนะครับคุณ YouTube ครับมันผมแคสเกมนะ ให้ทุกคนเสพเลยตรงนี้
おめえはすげえよ。よく頑張った。たった一人で。今度はいいやつに生まれ変われよ。
จะไม่พากนะทุกคนลองอ่านเสพไปเลย
1対1で勝負して。待ってかんな。おらももっともっと腕上げて。またな。
เฮ้ยเท่ว่ะฉากนี้เท่เท่ฉากนี้เท่มาก ขนลุก เสียดายไม่มีภาค super เนาะ ไปแล้วจ้า งานขึ้นฟ้า ภาพสวยครับผมว่าเกมเนี่ยเป็นเกม dragonball ที่ดีนะลำดับต้นๆเลยเท่าที่ dragonball เคยทำมาติด1ใน3เลย1ใน2เนี่ยผมให้1ใน2นะครับคือมันยืน1คู่กับ dragonball Z บูโดไคเทนไกชิ3เยี่ยม
やっとは。
<sighs> จบสักที เดี๋ยวมันจะมีศึกยอดยุทธภพไปเนี่ย
やれやれ、手間取りやがって。
เปลืองเวลาเป็นบ้า ท่าในตำนานเร็ว
嬉しそうな顔しやがって、
ทำหน้าดีใจไปได้แกนี่น่าหงุดหงิดชะมัดยากเลย
ほんとムカつく野郎だ。
เดี๋ยวเราต้องมีท่าประจำนะท่าแบบ นะ ถูกนิ้วนะอย่าผิดนิ้ว <laughs> โอเค หมดแล้วยังเนี่ยหรือยังมีต่อศึกชิงเจ้าไปเนี่ย สำเร็จแล้วเหรอ
やったんだな。
สำเร็จแล้วสินะ
地球の諸君、格闘技世界チャンピオンのミスター・サタンだ。諸君の協力もあって恐ろしい魔人ブーはたった今死んだ。もう安心だ。恐怖から解放されたのだ。
สบายใจได้แล้วพวกเราทุกคนถูกปลดปล่อยแล้ว เย้ ซาตาน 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 ตาซาน ซาซาน ชอบมากเลยทุกคน โห่ร้องโห่ร้อง เรียกซาตานซาตาน คุณโกคู หมามาแล้วหมา
ベジータの怪我を先に治してやってくれ。
รักษาบาดแผลเบจิต้าก่อนเถอะหมอนั่นเหนื่อยล้าน่าดู
相当くたびれてる。
ครับผม เฮ้ย
おい、どこ行くんだ、ワンコ。
เฮ้ไปไหนอ่ะเจ้าหมาเห็นหมาแล้วอยากเลี้ยงเลย
ん？
บู บู
何？
อะไรนะนานี้
まだ生きている。
ยังมีชีวิตอยู่ขอร้องละรักษาเขาให้หน่อยนะ
直してやってくれ。直せるんだろう。
รักษาได้ใช่ไหมใช้พลังวิเศษน่ะ
パワーで。
ふざけるな！
บ้าเหรออย่ามาล้อเล่นน่ะหลีกไปจะปลิดชีพด้วยมือของฉันเอง
冗談じゃない。どけ！この俺がとどめを刺してやる。
やめろ、
อย่านะอย่าทำอย่างนั้นหมอนี่ไม่ได้ชั่วร้ายอย่างนั้นนะ
やめてくれ。そんなに悪いやつじゃないんだ。
頼むよ、お願いします。
ขอร้องล่ะได้โปรดเถอะ ฉันจะรับผิดชอบเอาไปดูแลที่บ้านเอง
私が責任持って我が家で保護するから。
ซาตานนี่มันพูดถึงมันรักบูมากเลยนะบูก็รักซาตาน
保護だと？笑わせるな。
ชอบนะความสัมพันธ์สองคนนี้
貴様の力で一体何ができるというんだ。
ブーを直してやってくれ、デンデ。
รักษาบูหน่อยเถอะเดนเด้ <laughs> เบจิต้าแบบหน้าปากเย
なんだと？
ว่าไงนะ
貴様正気か。
แกไม่สติอยู่หรือเปล่า
まあいいじゃねえか、ベジータ。
ไม่เห็นเป็นไรเลยเบจิต้า
この二人がいなきゃ、オラたちみんなやられてたぜ。
ถ้าไม่มีสองคนนี้แล้วก็พวกเราก็โดนเล่นงานไปแล้วล่ะใช่ไหม
勝手にしろ。
ตามใจเถอะ
どうなっても知らんぞ。
จะเป็นยังไงไม่รู้ด้วยละ
ありがとう。本当に
ขอบคุณครับขอบคุณ
ありがとう。
さあ、
จริงๆ
ブーを元気にしたら一緒に地球に帰ろう。
เอาล่ะรักษาบูให้หายแล้วเรากลับมายังโลกกันเถอะ
思いっきし食ってたっぷり寝てや。
อยากกินข้าวเยอะๆจะได้หลับให้เต็มอิ่มเสียที เย่จบแล้ว
こうして
และแล้วในที่สุดพวกโกคูก็กลับมาที่โลก
ついに悟空たちは地球へと帰ってきた。
มาอีกแล้ว เพลงที่จะทำให้โดนลิขสิทธิ์มาอีกแล้ว ไม่ได้เงินไม่ว่านะแต่อย่าแบนผมนะ YouTube นี่ ทุกคน อีกหนึ่งฉากที่ทำให้ผม ร้องไห้เลยฉากนี้ก็คือ
そして
แบบว่าเขาเรียกว่าไงนะโกคูได้กลับบ้านแล้วต่อไปเนี่ยจีจี้แบบไม่ต้องแบบ
懐かしき仲間や家族との再会を喜び合った。
ไม่มีผัวแล้วไง <laughs> แล้วอันนี้ฉากนี้ฮาฉากนี้ฮาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวไปดีใจเจอใคร เอาไม่ได้ไปเจอโกฮังเหรอมันไม่ตัดอะ แหละบูนี่จากนี้บูฮาเจอบูบูแบ <laughs>
もっとも歓迎されない者も一人いたが。
โอเคครับครบแล้วครอบครัว
ずいぶん留守にしちまって悪かったな、みんな。
ว่าทีเมียก็อยู่ด้วย
オラ海王神のじいちゃんに命もらって生きてたんだ。
โกฮัง ฉันรับชีวิตจากปู่ไคโอชินคืนชีพมาน่ะ
それじゃあまた
แปลว่าจะได้อยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหม
一緒に暮らせんのか？
โอ้น้ำตากูจะไหลแทน
ご飯と御殿と家族4人で。
อยู่กันครอบครัว4คนแล้วนะ
ああ、早くパオズ山行ってやって
รีบกลับภูเขาเปาซือกันเถอะ
父の手料理が食いてえぞ。
ไปกินอาหารฝีมือจีจี้กัน
7つ集めればどんな願いも叶うと言われる秘宝
เยี่ยม
dragonball。
อีกหนึ่งตอนจบที่สมบูรณ์แบบ
それをめぐる孫悟空とたくさんの仲間たちの摩訶不思議な冒険はまだ続いていく。これからもいろんなトラブルが待ち受けているに違いない。でもきっとまた乗り越えていくことだろう。大丈夫。地球にはすごいやつらがいるのだから。
จบ มันไม่มีต่อสุญญเจอภพให้เหรอ เสียดายเนาะ โอเคไม่มีต่อจริงด้วย เอาไป จะโดนลิขสิทธิ์อยู่แล้วเอาให้มันสุดไปเลย โอเคครับจบ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับตอนจบเป็นยังไงไม่ได้ตอนจบหรอกมัน เรียกว่าย้อนให้ดู ก็ขอบคุณนะครับที่ดูซีรีส์นี้กันจบนะครับมันช้าหน่อยต้องขออภัยจริงๆมันยาวมากๆเลยแล้วก็ผมไม่ได้รีบเล่นอะไรนะก็เล่นไปเรื่อยๆนะก็เกือบ2เดือนเลยนะต้องขออภัยจริงๆนะครับเดี๋ยวจะหาเกมใหม่ๆมาเล่นอีกครับไม่ว่าจะเป็น Dragonball เอยหรือว่า วันพีซ นะครับก็ถ้าใครนะครับชอบเกมอะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวจะหามาทุกคนได้รับชมกันเนาะ โอเคดูไหมหรือว่าไม่ดูอ่ะผมว่าผมปิดคลิปเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไปมากกว่านี้โอเคขอบคุณนะครับที่กดติดตามกันมาสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ